สวัสดีค่ะ ทิปอาริมิตซูซูกินะคะ วันนี้ทิปมาพร้อมกับ Swift Extreme Edition เลือกสีที่ใช่บอกสไตล์ความเป็นคุณ ไปชมกันเลยค่ะว่า Swift Extreme ของเรามีอุปกรณ์ตกแต่งมาเพิ่มอะไรบ้าง หนึ่ง ชุดแต่งสปอร์ต Z พร้อมสปอยเลอร์หลัง สอง ชุดล้อแม็กขอบ สิบห้า สี two-tone สาม ชุดราวจับหลังคาพร้อมครีบฉลาม สี่ ชุดจอ Android ขนาด สิบ นิ้วพร้อมกล้องมองหลัง ห้า เบาะหนังที่เลือกแบบและสีได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ Swift Extreme ของเราในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท บอกได้เลยว่าดีไซน์นี้มีเฉพาะที่อาริมิตซูซูกิเท่านั้น และลูกค้ายังสามารถเลือกตกแต่งได้ตามสไตล์ของตัวเองอีกด้วยนะคะ จองรถที่อาริมิตซูซูกิสามารถเลือกจดทะเบียนได้ทุกจังหวัด และเรายังมีบริการส่งมอบรถด้วยรถสไลด์ถึงหน้าบ้าน พร้อมเข้า service ได้ทั่วประเทศค่ะ สวยครบจบที่อาริมิตแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ